สำหรับรถ Ford Ranger ที่ต้องการยกสูงขึ้น สอง นิ้วเนี่ยพี่ นี่เลยครับ ตาต้าโช้คอัพมีโช้คยก สอง นิ้ว ปรับได้ เก้า น้ำหนัก ถ้าพี่อยากได้นุ่มเลือกระดับ หนึ่ง เลยครับ อยากได้หนึบเลือกระดับ เก้า เลยครับพี่ ปรับง่ายๆ แค่ปลายนิ้วเท่านั้นเอง ตัวนี้เป็นตัวพิเศษตัวยก สอง นิ้ว เทียบกับตัวเดิมใส่ไปแล้วจะยกสูงขึ้นทันที สอง นิ้วเลยนะครับ เห็นระยะก็รู้แล้วใช่ไหมครับพี่ว่าใส่ปุ๊บยกขึ้นทันที สอง นิ้ว เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าตอนใส่เสร็จแล้วทรงเป็นยังไง ไปครับ เสร็จแล้วครับผมสำหรับรถ Ford Ranger ใส่ระยะยก สอง นิ้วครับผม ตัวนี้นี่คือทรงเดิมๆเลย เปลี่ยนโช้คเท่านั้นเองครับพี่ มาดูดีกว่าว่าวัดได้เท่าไหร่ อยู่ที่ สามสิบแปด นิ้วครับผม สามสิบแปด นิ้วยางเดิมทุกอย่างเดิม ได้ทรงยกขึ้นประมาณหนึ่ง โทษทีครับพอดีไม่ได้อัดตอนแรก จะได้รู้ว่าต่างจากตอนแรกประมาณไหน โอเค ทรงก็จะได้ประมาณนี้ครับผมถ้าพี่ท่านไหนสนใจอยากอัปเกรดโช้คให้มันยกสูงขึ้นทรงดีขึ้น หรือต้องการปรับ feel เนี่ย สามารถติดต่อตาต้าโช้คอัพได้ที่เพจ Facebook Shopee หรือ Lazada แล้วเจอกันคันหน้านะครับผม